ครับสวัสดีครับพี่พี่เพื่อนๆ วันนี้ไทยได้เดินทางมาถึงวัดดอนมะเกลือแล้วนะครับ เขียนบอกไว้ว่ายินดีต้อนรับเข้าสู่วัดดอนมะเกลือทุกท่านนะครับ ตามป้ายบอกนะครับผม วันนี้มีนิมิตหมายที่ดีนะครับพี่พี่เพื่อนๆวันเสาร์ที่ ยี่สิบสอง มกราคม พศสองห้าหกหก นะครับวันนี้ ขอเชิญร่วมบุญครับ ขอเชิญร่วมครับ งานบุญอายุวัฒนะมงคล ครบหกสิบสอง ปีนะครับของ พระครูสุวรรณ พระครูสุวรรณภัทร วงศ์นะครับ พระครูสุวรรณภัทรวงศ์ นวลอนุ ภาษา <laughs> ของอ่านั่นไทยอาจจะอ่านไม่ออกอ่านผิดขออภัยนะครับ เป็นภาษาบาลีนะครับ ครับ เจ้าวาดวัดดอนมะเกลือนะครับ ตำบลดอนมะเกลือ อำเภออู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับผม ตามป้ายนี้นะครับนายโกวิทนะครับ อุบลอุบลรัตน์นะครับ นายอำเภออู่ทองประธานพิธีนะครับผม คณะศิษยานุศิษย์พร้อมด้วยพี่น้องชาวบ้านตำบล ชาวบ้านตำบลดอนมะเกลือนะครับจัดงานต้อนรับ พิธีงานนะครับวันเสาร์ที่ ยี่สิบสอง มกราคมพศกรกฎาคมพศสองห้าหกหกนะครับ ฉลองตาตั้งด้วยนะครับ อนุโมทนาร่วมกันนะครับสาธุสาธุครับ พิธีฉลองตาตั้งนะครับ ของหลวงปู่ ครับ พระครู สุวรรณพัฒนวงศ์นะครับ พระครูสุวรรณวัฒนวงศ์เจ้าวัดวัดดอนมะเกลือนะครับตามบอกครับ ตำบลดอนมะเกลืออำเภอ อู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับผม ฉลอง ตาตั้งนะครับครับตอนนี้นะครับ ท่านก็ได้จบกิจกรรมไปแล้วครับ
เพื่อนๆกิจกรรมนั้นได้จบลงด้วยดีนะครับญาติโยมก็เข้ามาให้กำลังใจ ทักทายหลวงพ่อ นมัสการหลวงพ่อเพื่อเป็นกำลังใจ และร่วมดีใจยินดีกับหลวงพ่อด้วยที่ได้รับพัดยศฉลองตาตั้งด้วยครับสาธุ สาธุสาธุ
ภาพหนึ่งนะครับ เป็นวิดีโอหน่อยนึงนะครับผม ครับขณะนี้ท่านพระครูครับก็ได้นั่ง เป็นประธานเพื่อถ่ายภาพเป็นที่ระลึกนะครับ วันนี้มีนิมิตหมายที่ดีได้มาออกครับ ถึงไทยจะมาช้าแต่ก็ยังมาทันนะครับสาธุสาธุร่วมกันครับ ญาติโยมก็ได้มานั่งถ่ายครับภาพร่วมกันครับสาธุสาธุครับ ครับก็มีส่วนดีใจนะครับ ครับเรียบร้อยครับผมครับ
นี้ญาติโยมก็ได้เข้ามา ขออนุญาตหลวงพ่อถ่ายภาพไว้เป็นที่ระลึกนะครับ สาธุสาธุครับ สาธุ ครับพี่ๆเพื่อนๆกิจกรรมนั้นจบลงด้วยดี เป็นนิมิตหมายที่ดีและปรารถนา ญาติโยมได้มาสักการะ ด้วยความมุทิตาจิตอายุวัฒนะของหลวงพ่อ อนุโมทนาร่วมกันนะครับ สาธุสาธุครับ ครับสำหรับสุดท้ายท้ายสุดคลิปนี้ไทยก็เอาไว้ประมาณแค่นี้ก่อนนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้า จะมีคลิปใหม่ๆมาเสิร์ฟให้เสมอเสมอครับ ชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจไทยได้ทำคลิปใหม่ๆมาเสิร์ฟให้ชมประจำประจำนะครับ ท้ายสุดสุดท้ายก็ขอคำว่าล่ำลากันไปก่อน สวัสดีครับ ขอให้มีสตังค์ใช้ร่ำรวย เงินทองของขาว จะเดินทางขึ้นเหนือล่องใต้ก็ขอให้ปลอดภัยทั้งไปและกลับโชคดีมีสตังค์ใช้ ครับสาธุ สาธุ สาธุ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย